สวัสดีท่านผู้ฟัง เคยสงสัยกันไหมว่ามีบางสถานที่ในโลกใบนี้ ที่เหมือนจะไม่ใช่ของใคร แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองอยู่ กลางหุบเขาอันห่างไกล มีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง ที่ใครผ่านไปมา ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ควรเข้าไปใกล้ กระท่อมหลังนี้ดูร้าง ไม่มีเจ้าของ แต่ภายในกลับมีข้าวปลาอาหารจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย และทุกค่ำคืนจะมีเสียงฝีเท้าเดินวนรอบกระท่อม มันเป็นเสียงของใคร ของคน หรือของสิ่งที่ไม่ใช่คน คืนนี้จะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวของทีมสำรวจป่า ที่บังเอิญไปเจอกระท่อมหลังนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญติดตาม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อน ทีมสำรวจป่าจำนวน 5 คน นำโดยคุณวัด หัวหน้าทีมผู้มากประสบการณ์ พวกเขามีภารกิจเข้าไปสำรวจพื้นที่หุบเขาลึกทางภาคเหนือ เส้นทางนั้นไม่ได้มีชื่อบนแผนที่ เป็นพื้นที่กันดารเต็มไปด้วยป่าแน่นทึบ ต้นไม้สูงเสียดฟ้า และเสียงสัตว์ป่าที่ดังระงมตลอดทาง เดินลัดเลาะไปเกือบ2 วัน พวกเขาก็มาพบกับสิ่งที่คาดไม่ถึง กลางหุบเขาอันเงียบสงัด มีกระท่อมไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ลักษณะเหมือนมีคนอาศัยอยู่ เพราะรอบๆกระท่อมมีรอยเท้าคน และที่น่าประหลาดใจคือ บนโต๊ะหน้ากระท่อม มีข้าวสวยร้อนๆ แกงจืดใส่หม้อ น้ำพริก และผักต้มวางเรียงอยู่ครบถ้วน ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัย ที่นี่มันกลางป่าไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีชาวบ้าน แล้วใครมาจัดเตรียมอาหารพวกนี้ไว้ หรือเป็นของใครที่เพิ่งออกไป หัวหน้าวัดคิดว่าอาจเป็นที่พักของพรานป่า หรือชาวบ้านที่มาหาของป่า จึงตัดสินใจพักที่กระท่อมนี้หนึ่งคืน แต่พอตกกลางคืน เรื่องแปลกก็เกิดขึ้น คืนนั้นขณะที่ทุกคนนั่งล้อมวงกินข้าว เสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้น เหมือนมีใครเดินวนรอบกระท่อม ทีละก้าว ทีละก้าว ช้าๆ ชัดเจนมาก ทุกคนหยุดกิน หันมองหน้ากัน เงี่ยหูฟังเสียงฝีเท้านั้น เดินวนรอบกระท่อม ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่เป็นครั้งแล้วครั้งเล่า หัวหน้าวัดตัดสินใจออกไปดู แต่พอเปิดประตูออกไป กลับไม่เห็นใคร ไม่พบร่องรอยอะไรทั้งสิ้น แม้แต่รอยเท้าใหม่ๆบนดินที่เปียกชื้น กลับไม่มีเลยสักนิดเดียว แต่พอกลับเข้ามา เสียงฝีเท้านั้นดังขึ้นอีก คืนนั้นไม่มีใครนอนได้ ทุกคนเฝ้ารอจนรุ่งเช้า และพอตอนเช้า สิ่งที่ทำให้พวกเขาหนาวไปถึงกระดูก ก็คืออาหารบนโต๊ะที่เมื่อวานพวกเขากินไปบางส่วน มันกลับเต็มเหมือนเดิม เหมือนมีใครมาเติมให้ใหม่ พวกเขาตัดสินใจไม่อยู่ต่อ รีบเก็บของและออกเดินทางทันที แต่ระหว่างทางกลับ หนึ่งในสมาชิกทีมบ่นว่ารู้สึกหนักๆ เหมือนมีใครเกาะหลัง และในคืนนั้นเอง หลังจากพวกเขาออกจากป่ามาได้ เสียงฝีเท้ากลับยังคงได้ยิน แม้จะอยู่ในเต็นท์ที่ตั้งอยู่ห่างจากกระท่อมนั้นหลายกิโล ทีมสำรวจทั้งหมดกลับออกมาจากป่าได้ แต่หลังจากนั้นแต่ละคนก็เริ่มเจอเรื่องประหลาด บางคนฝันร้ายซ้ำๆว่าอยู่ในกระท่อมหลังนั้น บางคนฝันเห็นเงาคนเดินวนรอบตัว และบางคนเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จนต้องลาออกจากงาน และหายไปจากวงการสำรวจป่าไปเลย เรื่องราวของกระท่อมไม่มีเจ้าของ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ บางคนอาจคิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันอาจสอนเราว่า ในชีวิตนี้ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะอธิบายได้ด้วยเหตุผล บางครั้งสิ่งที่เราไม่เข้าใจ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราควรไปยุ่งเกี่ยวด้วย การเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น การไม่บุ่มบามเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่ของเรา อาจช่วยให้เราปลอดภัย และที่สำคัญ โลกนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะรู้ทุกอย่าง บางที การถ่อมตัว และอยู่กับความไม่รู้ด้วยความระมัดระวัง อาจเป็นทางรอดที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวใดๆในชีวิต ขอให้มีสติ มีปัญญา และรู้จักพิจารณา ก่อนจะตัดสินใจเข้าไปในที่ที่เราไม่ควรไป บางสิ่งบางอย่างอาจไม่ได้มีไว้ให้เรารู้หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ